พระที่ท่านเห็นนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังของคุณใหญ่ชินบัญชรนะครับ ที่เราจะได้มีการจัดงานกันนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับ งาน ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับ ที่ห้องสแตมป์ทองนะครับไปรษณีย์ไทยของอาจารย์ใหญ่ชินบัญชร ขอเชิญทุกท่านครับ
จากตารางธาตุของพระสมเด็จวัดระฆังเกศทะลุซุ้ม
เราให้เอไอ DeepSeek เออโทษครับเอไอ Gemini วิเคราะห์นะครับ
อายุหนึ่งร้อยห้าสิบปี แสดงให้เห็นถึงองค์ประกอบทางเคมีขององค์พระ ซึ่งสามารถให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับมวลสารที่ใช้ในการสร้าง องค์ประกอบหลัก Major Elements แคลเซียม ซี เอ เป็นธาตุที่มีปริมาณมากที่สุดถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสัดส่วนที่สูงมาก และสอดคล้องกับองค์ประกอบหลักของปูนเปลือกหอย หรือแร่ธาตุในกลุ่มคาร์บอเนต ซึ่งเป็นมวลสารสำคัญในการสร้างพระเนื้อผง มีปริมาณสูงถึง ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยทั่วไปมักหมาย
สวัสดีครับผมวิสูตร ตาเทพนะครับ เมื่อตะกี้เราได้ให้ เอ ไอ นะครับ ที่ชื่อว่า Gemini ได้วิเคราะห์นะครับ และ เอ ไอ ก็จะบอกเราเลยนะครับ ว่าในเนื้อพระมีอะไรบ้าง ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับ อาจารย์ใหญ่ชินบัญชรได้จัดงานที่ห้องสแตมป์ทองไปรษณีย์ไทยเรียนเชิญทุกท่านนะครับ และในงานนี้เราได้เสนอโปรพิเศษนะครับ คือโปรหนึ่งบวกสาม โปรหนึ่งบวกสามคืออะไร โปรหนึ่งบวกสามก็คือว่าเราใช้ปืน Evidence Olympus Vanta ในการตรวจสอบพระสมเด็จหรือพระทุกท่านของท่านนะครับ จากนั้นก็จะได้ใบตารางธาตุ เอ หก เมื่อได้ใบตารางธาตุ เอ หก แล้ว เราก็จะให้ เอ ไอ ไม่ว่า DeepSeek ChatGPT หรือ Gemini ในการวิเคราะห์พระของท่านนะครับ อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกขั้นตอน ย้ำนะครับ เป็นวิทยาศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกขั้นตอนไม่มี human นะครับ สำหรับในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้เราได้เสนอโปรพิเศษแล้ว ราคาก็ยังพิเศษอีกครับ เราคิดท่านเพียงองค์ละหนึ่งร้อยบาท เฉพาะในงานนะครับ เพียงองค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านในงานนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดี